What is she like? What does she like? What does she look like? สามคำถามนี้แปลไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าแต่ละประโยคมีความหมายว่ายังไง ต่างกันยังไง ต้องดูคำตอบที่คลิปนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝ้ายมาพูดถึงประโยคคำถาม สามคำถามนะคะ ที่เรามักได้ยินบ่อยๆ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าความหมายของเขาไม่เหมือนกันยังไง อาจจะทำให้เราตอบไม่ตรงคำถามที่เพื่อนถามมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมาเริ่มที่คำถามที่หนึ่งกันเลยค่ะ ก็คือ What does she like? What does she like? แบบนี้แปลว่าเธอชอบอะไรนะคะ เป็นการใช้คำว่า like เป็นกริยาแปลว่าชอบนั่นเอง ซึ่งเราสามารถต่อด้วย to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันได้ เช่นว่า เธอชอบกินอะไร What does she like to eat? What does she like to eat? คำตอบที่ได้นะคะก็อาจจะเป็น She likes to eat Chinese food. She likes to eat Chinese food. เธอชอบทานอาหารจีน แบบนี้เป็นต้น หรือคำถามที่สองยังคงใช้คำว่า does she like เหมือนเดิม What does she like to do? What does she like to do? เธอชอบทำอะไร คำตอบก็อาจจะเป็นเช่น She likes to watch Korean series. She likes to watch Korean series. เธอชอบดูซีรีส์เกาหลี แบบนี้เป็นต้นค่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า does เป็นคำว่า is นะคะ จะได้ประโยคว่า What is she like? ซึ่งแปลว่าเธอเป็นคนยังไงหรอ เป็นการถามนิสัยใจคอ ลองเปลี่ยนประธานกันนิดนึงค่ะ พ่อของคุณนิสัยเป็นยังไงหรอ What is your father like? What is your father like? วิธีการตอบนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีคำว่า like อยู่ในประโยคคำตอบ เขาถามนิสัยมา เราก็ตอบนิสัยไปเลยนะคะ เช่น He is kind and funny. He is kind and funny. เขาเป็นคนใจดีแล้วก็ตลกด้วย แบบนี้เป็นต้นค่ะ และในกรณีเดียวกันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนประธานเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คน ก็เป็นการถามว่าสิ่งนั้นมีลักษณะยังไงหรอ ยกตัวอย่างเช่น What is your new apartment like? What is your new apartment like? อพาร์ตเมนต์ใหม่ของคุณเป็นยังไงบ้างหรอนะคะ ชอบไหมลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตอบไปว่า It's great. I like it. It's really cozy and so close to my workplace. It's great. มันยอดเยี่ยมมากเลย I like it. ฉันชอบมัน It's really cozy and so close to my workplace. มันอบอุ่นมากเลย แล้วมันก็ใกล้ที่ทำงานของฉันมากๆ แบบนี้นั่นเองค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ ก็คือการใช้คำว่า look like ในคำถามได้ประโยคว่า What does she look like? What does she look like? ก็คือเธอมีลักษณะภายนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ เวลาเราตอบก็ตอบลักษณะรูปร่างภายนอก ยกตัวอย่างเช่น She is taller than me and she has long black hair. She is taller than me. เธอสูงกว่าฉัน and she has long black hair. และเธอก็มีผมยาวสีดำด้วย แบบนี้เป็นต้นค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเราเจอสามคำถามนี้นะคะ ก็คงจะตอบได้ตรงคำถามมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝ้ายขอ comment คำว่า like ให้ฝ้ายข้างล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด like กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย